ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและจิตอาสาพระราชทาน 904 ลงเรือลำเลียงข้าวกล่องน้ำดื่มจากครัวกาชาดนะคะไปส่งมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 2 บ้านโคกไผ่ตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสผู้ประสบอุทกภัยกว่า 350 ชีวิตที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแล้วน้ำนี่ก็ท่วมสูงกว่า 1.5 เมตรค่ะเดินทางออกไปนี่ไม่ได้เลยนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลพร่อนและอำเภอตากใบจึงได้ลำเลียงอาหารน้ำดื่มเหล่านี้ไปช่วยเหลือเจ้าหน้าที่แจ้งว่าส่งได้เพียงวันละมื้อค่ะเพราะว่าทำไม่ทันแล้วก็การเข้าออกอย่างที่รายงานคุณผู้ชมไปว่ามันค่อนข้างจะลำบากมากซึ่งชาวบ้านที่นี่ทุกคนเข้าใจนะคะแต่ก็ยังมีความหวังในเรื่องของความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นๆด้วยทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ได้พูดคุยสร้างความเข้าใจกับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยค่ะบอกว่าให้ฟังเจ้าหน้าที่นะคะถ้ามีการแจ้งเตือนให้อพยพไปศูนย์พักพิงเพราะว่าปลอดภัยแล้วก็สะดวกกับการดูแลของเจ้าหน้าที่ด้วยโดยเฉพาะครอบครัวไหนที่มีกลุ่มเปราะบางผู้พิการหรือว่าผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวค่ะก็ต้องได้รับการรักษาพยาบาลอย่างใกล้ชิดดังนั้นให้ฟังเจ้าหน้าที่นะคะพร้อมกับฝากกำนันผู้ใหญ่บ้านให้คอยช่วยดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งด้วยค่ะ
ครับ